มันก็ค้างมาเรื่อยๆใช้วิธีการจ่ายเดือนเว้นเดือน
ค่ะ
เกือบ3 ปี2คนรวมกันก็น่าจะประมาณล้านกว่า
ล้านกว่า
พอเราไปทวงถามแม้กระทั่งเราไปถามบัญชีว่าเงินจะออกไหมเขาตอบเรากลับมาว่าต้องออกด้วยเหรอพอเราทวงถามเยอะให้เราออกแล้วบอกว่าเรามีปัญหาทะเลาะกับคลื่น
อืม อืม
เราคือตัวปัญหา
ตอนที่เขาให้บอกมาโทรมาบอกให้ออกอ่ะคือให้ออกเลยห้ามเข้าออฟฟิศเลย
เราสองคนมาแจ้งความนะครับเพื่อดำเนินคดีนะครับในเรื่องของการที่เราจัดรายการวิทยุแล้วก็ไม่ได้รับค่าจัดนะครับมาระยะเวลาประมาณเกือบ3
อืม
ปี
อืม
นะครับก็ค้างประมาณ10 เดือนครับ
อืม แล้ว
เป็นยอด2คนรวมกันก็น่าจะประมาณล้านกว่า
ล้านกว่า
คือตอนนั้นมันเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่เขาถึงไม่ให้ไม่จ่ายเราอะตอนนั้นเขาชี้แจงมาว่าไงฮะ
คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 63 ก่อนครับตอนช่วงโควิด
อืม
นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มค้างจ่าย นะฮะเพราะว่าก็เนื่องจากสถานการณ์เราก็เข้าใจนะครับเราก็โอเคก็ค้างจ่ายก็คิดว่าเดือนต่อไปก็จะจ่าย
อืม
ก็ยังไม่จ่าย
อืม
นะครับแล้วมันก็เริ่มค้างหลายเดือนเข้าเราก็เริ่มเข้าไปพูดคุยนะครับทีเนี้ยเขาก็เลยชี้แจงว่าสถานการณ์มันไม่ดี
อืม
ขอปรับลดเงินเดือน
อืม
20%
อืม
เราก็เนื่องจากเราสองคนก็จัดมาเป็น10 ปีนะครับก็เห็นว่าเป็นครอบครัวนะครับพอมันเกิดวิกฤตเราก็ลด20ก็เราก็โอเค
อ่ะ อ่า
เราลดค่าจัดรายการไป
เราก็ลดค่าจัดรายการไป 20%
20%
ใช่แต่ก็ยังคงค้างจ่ายอีก
ครับ
อืม
ทีนี้มันก็ค้างมาเรื่อยๆใช้วิธีการจ่ายเดือนเว้นเดือนจ่ายเดือนเว้น2
ค่ะ
เดือน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมาเรื่อยจนมาถึงวันนี้เองเนี่ยก็มียอดค้างจ่ายประมาณ 9-10 เดือนเนาะ
อืม
แต่ซึ่ง2คนเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญเลยที่เรามาวันนี้เพราะว่า คือพอติดเยอะเนี่ย มันมีเคสก่อนหน้าของดีเจคนอื่นที่ออกไปจากคลื่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทางบริษัทนะครับไป เล่นแง่ตอนที่ขึ้นศาลกันนะครับว่า
อืม
เงินค้างจ่ายในส่วนปี 63เนี่ยจะหมดอายุความ
อ๋อ
อืม
นะฮะหมดอายุความก็จะทำให้เราไม่ได้รับเงินก้อนนั้น
อืม
เราก็เลยทวงถามกับบริษัทอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะมันเกิดกรณีแบบนี้ ดีเจที่อยู่ที่อยากจะไปช่วยกันต่อเนี่ย
อืม
มันจะมีอะไรที่เป็นความมั่นใจได้บ้างว่าบริษัทเนี่ยจะจ่ายก้อนนี้จริงๆไม่เอาไปทำแบบนี้กับดีเจคนที่ออกไปแล้วคือเหมือนไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วไม่ได้มีผลประโยชน์กันแล้วก็เล่นกันแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม ฮะ
ถูกให้ออก
อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
หมายถึงว่าเราพอเราเข้าไปทวงถามปุ๊บเขาก็คือให้เราออกเลยพอถามมาก
คือถามมาคือเพราะเราถามมาตลอดฮะ
เราถามมาตลอดอยู่แล้วครับ
เราถามมาตลอดแต่มีเรื่องเนี้ยที่เล่นเรื่องหมดอายุความเนี่ยเป็นตัวเร่งที่ทำให้เราต้องเราก็ใช้วิธีคุยกับบริษัทนะครับว่าถ้าบริษัทไม่มีสภาพคล่องเนี่ย
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าออกเอกสารมาก่อนว่ายอมรับว่ามีหนี้ก้อนนี้จริงๆเรายังไม่รับมันก็ได้อีก2 ปีข้างหน้าค่อยชำระคืนก็ได้
แล้วเรายังไม่รับเงินก็ได้ อืม
ๆเออ
แต่อยากให้ความมั่นใจกับคนที่อยู่ตอนนี้เพราะดีเจทุกคนโดนติดเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
อืม คืออยากให้มีลายลักษณ์อักษรนิดนึง
ใช่ยอมรับสภาพหนี้อย่างเงี้ยพี่
ใช่ในทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออคือตอนก่อนหน้านี้ระหว่างการจัดรายการเนี่ยมันมีสัญญาหรือมีอะไรที่เป็น
ครับ
Commit กับการจัดรายการไหม
คือพอมันจัดมาเป็น10ปีอะปีแรกๆมันมีสัญญาครับแต่ตอนหลังมันก็กลายเป็นเหมือนฟรีแลนซ์ประจำอะ
อืม
มันเป็นพนักงานมันเป็นเหมือนแบบเขาจ้างให้เรามาจัดโดยที่ไม่ได้มีเอกสารว่าจะต่อปีต่อปีอยู่แล้วเพราะว่ามันกลายเป็น
อ่า
shift ประจำ
อืม
ถ้าเกิดใครได้ฟัง Breakfast Show ก็จะรู้ว่าคิวกับแจ็คก็จัดคู่กันมาเป็น10ปี
อืม
ตั้งแต่ยุคตั้งแต่มีพี่แอนดี้อะครับ
อืม
ใช่มันค่อนข้างที่จะยาวนานอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยคิดว่ามันก็เป็นครอบครัวพอเขาขอลดเราเห็นจากสถานการณ์โควิดเราก็ยอมรับได้
อืม
ใน 20% แต่ว่าทีเนี้ยพอมันค้างมาเรื่อยๆแล้วมันก็ทบไปเรื่อยๆพอเราไปทวงถามแม้กระทั่งเราไปถามบัญชีว่าเงินจะออกไหมเขาตอบเรากลับมาว่าต้องออกด้วยเหรอแค่นี้ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยค่อนข้างแล้วไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเลยก็คือพอเราขอเอกสารอย่างเงี้ยครับ
อืม
เริ่มจากการเขาเอาพี่แจ็คออกเหลือผมคนเดียว
อืม
พอผมบอกว่าเฮ้ยผมจัดคู่กันนะ
อืม
เงินของเก่าในเมื่อคุณจะต้องขอเอกสารมายอมรับหน่อยเขาไม่ออกผมบอกงั้นผมก็คงต้องยื่นเอกสารฟ้องร้อง
อืม อืม
พร้อมกับพี่แจ็คเพราะเราจัดมาด้วยกัน
อืม
หลักฐานมันมาด้วยกัน
อืม
ทีเนี้ย
แยกกันก็คือถ้าจัดรายการให้คิวจัดรายการต่อก็จัดได้
เออ
อืม
ไม่ได้เพราะว่าเบื้องหน้าเนี่ยเราไม่เคยแบบ
เออ
ไปด่าว่าขึ้นไปอะไรนู่นเนี่ย
ใช่
เออ
โน่นเราก็จัดรายการสนุกสนานเหมือนเดิมตามหน้าที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็เป็นมืออาชีพพอแล้วเราก็รักในหน้าที่ของการจัดรายการเป็นนักจัดรายการนะ
ครับ ครับ
อืม
แต่วันรุ่งขึ้นเขาก็ให้ผมออกต่อเลย
เออคือในส่วนของความสัมพันธ์คือเราเขานับถือกันมาก่อนอยู่แล้ว
ก็จริงๆ
เลยไว้ใจอย่างนี้ไหมฮะ
จริงๆก็เป็นบริษัทที่เราทำงานมานานนะครับ ถามว่าเจ้านายทุกคนที่ทั้งอยู่ทั้งผลัดเปลี่ยนเวียนไปกันมาเราก็เคารพทุกคนแล้วก็
ใช่
ถือว่าเป็นโอกาสที่มอบให้กับเรามาแล้วก็อาชีพการเป็นดีเจผมกับคิวทำงานมาด้วยกันนะผมทำงานด้วยความสุข
ครับ
อืม
ผมทำงานด้วยความรักผมรักคิวผมรักคนฟังผมรักคลื่นนี้
อืม
อืม
แล้วผมก็รักช่วงเวลาตอนเช้าที่เราได้เจอ คนฟัง
คนฟังอ่ะ
ข้างนอกอ่ะเฮ้ยเช้าเมื่อเช้านะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาพูดคุยกับเราเรารู้สึก happy
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีคำถามหลายคนชอบถามว่าทำไมปล่อยให้เขาค้างนานขนาดนี้
อืม
อืม
ให้เขาค้างเยอะขนาดนี้คือมันเป็นอาชีพที่เราชอบเนาะพี่
อืม อืม
บางที แยกกันระหว่างอาชีพที่ชอบกับเงินเนี่ยพอเราคิดแยกกันอ่ะมันก็รู้สึกว่าถ้าเงินถ้ามันมีความชัดเจนมันมีความแบบอารมณ์อร่วยกันเราก็พอทำได้
ใช่
อืม
ส่วนจัดรายการเราก็อยากจัดอยู่ไม่ว่าบริษัทจะประสบสภาวะไหนเราก็อยากสู้ไปด้วยกัน
อืม
เพราะว่าถามว่าช่วงเช้ามันก็เป็นช่วงที่ยังขายสปอนเซอร์ได้
อืม
อืม
ยังมีผู้สนับสนุน ที่แบบรักเราลงเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่แล้วก็ต้องพูดจริงๆว่าช่วง shift เช้านะมันเป็นช่วง shift ที่การแข่งขันสูงนะพี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคืนก็มีแต่แบบ หัวเรือมาทั้งนั้น
อืม
คือแต่ว่าพวกผมก็รักในการจัดรายการจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่มี ทีมงานเบื้องหลังในการช่วยเหลือเรา
อืม
คือถ้าเกิดใครที่ฟังคอนเทนต์ก็จะบอกเลยว่าคอนเทนต์ทั้งหมดมันมาจากพวกเราจริงๆข่าวที่เราเล่าคือมันถูกคัดกรองมาจากพวกเราเพราะว่าการที่ต้องตื่น6
อืม อืม
โมงเช้าทุกวันไปทำงานเนี่ยผมว่า ผมว่าพี่ๆทุกคนคงจะเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ผมก็ยอมรับว่าเราจัดกันมาเป็น10
อืม
ปีมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแม้กระทั่งทุกวันนี้ที่ผมตื่นมาผมไม่ได้ไปจัดวิทยุ
อ่า
มันก็เหมือนผมตื่นมาผมไม่ได้แปรงฟันนะ
อืม
มันเหมือนมันขาดหายอะไรบางสิ่งบางอย่างไป เราก็ยังรักในการจัดรายการแต่พอเราไปจัดแล้วเรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบจนเกินไปตอนไม่มีทีมงานช่วยเราเบื้องหลังเรายังพอสู้ได้แต่นี่มันเหมือนแบบเฮ้ยพอเราทวงถามเยอะให้เราออก
อืม
แล้วบอกว่าเรามีปัญหาทะเลาะกับคลื่น
อืม
เราคือตัวปัญหา
อืม
ซึ่งถ้าเกิดใครเคยทำงานกับพวกเราจะรู้เลยว่าเฮ้ย เราว่าเราทำงานง่าย
อืม
พี่10 กว่าปีพวกผม2 คนไม่เคยขอขึ้นค่าจัดรายการสักบาทเดียว
อืม
การทำงานต้องมีการเติบโตแต่พวกผมไม่เคยขอขึ้นเลย
อืม
กลับกลายเป็นว่าโควิดขอลด 20% ผมยอมรับได้แค่นี้มันน่าจะเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกผมรักในอาชีพของพวกผมแล้ว
อืม อืม
คือเหมือนพี่คิวกับพี่แจ็คก็
ความรู้สึกนี้ ความรู้สึกนี้นอกจากที่มันไม่ได้เงินแล้วคือมันเหมือนผิดหวังด้วยใช่ไหมพี่
แน่นอนครับพี่
อืม
แน่นอนครับ
ก็ตอนที่เขาให้บอกมาโทรมาบอกให้ออกอ่ะคือให้ออกเลยห้ามเข้าออฟฟิศเลยอ่ะคือแบบสั่งพนักงานทุกคนน่ะว่าห้ามเราเข้าไปอ่ะคือมันอะไร
อืม
มันเจ็บอ่ะ
ขนาดนั้นน่ะ
อืม
เออโทรมาปั๊บให้ออกปุ๊บเลยอย่างเงี้ย
คือมันเลยเป็นจุดฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พี่คิวกับพี่แจ็คต้องมาแจ้งความฟ้องร้องเลยใช่ไหมคะ
คือจริงๆก่อนหน้านี้นะครับมีการดำเนินการทางกฎหมายโดยทนายแล้วคือผมก็แต่งตั้งทนายแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้ส่งเป็นเหมือนโนติสครับไปที่บริษัทว่าสรุปว่าเราติดค้างกันยังไงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้ดำเนินการในการที่จะติดต่อเพื่อชำระหรือจะตกลงหรือจะอะไรยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันผ่านไปเกินหลายอาทิตย์เกินเวลาที่เราบอกอะครับ
อืม อืม
มันก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเคลื่อนไหวอย่างอื่น
อืม
ก็อาจจะต้องมาที่สถานีตำรวจไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของวันนี้
ฮะ
แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญเลยก็คือ ขอพูดแทนพี่น้องคนอื่นนะครับที่เป็นพนักงานนะครับ
พนักงานใช่ไหม
ทุกคนที่ออกจากบริษัทนี้ ไม่เคยมีใครได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยการจ่ายด้วยตัวเอง
อืม
ทุกคนต้องขึ้นศาลฟ้องหมด
อืม
พนักงานที่ถูกให้ออกด้วยความตกใจ
อืม
ให้ออกโดยไม่เป็นธรรม
อืม
ก็ต้องไปฟ้องเรื่องที่กรมแรงงาน
อืม
หลายคนที่ถูกค้างค่าคอมมิชชั่นก็ต้องไปขึ้นศาลแรงงานไปฟ้องที่ศาลแรงงาน
อืม
คือผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วโดยตลอดกับทุกๆคนไม่ว่าคนที่จะจบเรื่องแล้วหรือเรื่องยังคาราคาซังในศาลเนี่ยทุกคนจะถูกไกล่เกลี่ย
อืม
และขอลด เงินที่ติดค้าง
เนี่ย
อืม
วันนี้หลักๆเลยที่เราต้องการพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณพี่ๆมากๆที่มาเพื่อจะเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเรานะครับเพราะว่าหลักๆเลยคือคนที่ออกไปก่อนหน้านี้
อืม
เคยมีประเด็นมันไม่ได้ฟ้องร้องเป็นประเด็นแรกของพวกเราเราต้องการสื่อเพราะว่าทุกคนที่ไปฟ้องร้องชนะไหมมันชนะอยู่แล้วครับ
อืม
แต่สุดท้ายศาลเขาใช้ช่องโหว่ของกฎหมายในการที่ศาลจะให้ไกล่เกลี่ยกัน
อืม อืม
แล้วพอไกล่เกลี่ยกันเขาก็จะขอลดอีก
อืม
50% บ้าง 20% บ้าง แล้วแต่ใครจะยอมรับได้
อืม
ซึ่งศาลเองก็จะบอกว่าไกล่เกลี่ยไปเถอะ
อืม
เพื่อที่จะได้รับไป แต่เขาใช้ช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ
อืม
เพื่อมาลดทอนอย่างพวกผมสองคนโดนลดไปแล้ว 20% ถ้าไกล่เกลี่ยอีกโดนลดอีก
อืม
จะเหลืออะไรอะครับ
เออ
อืม
แล้วเราทำงานอย่างเต็มที่ผ่านเวลาไปตั้งหลายปีแล้วอะ
อืม
มาณวันนี้จะมาขอลดเราอีกเหรอ
อืม
ขอลดไม่พอกรณีดีเจก่อนหน้านี้ของออกไปปีที่แล้ว
อืม
ขอลด 20% ผ่อนอีก 6 เดือน
อืม
และทุกเดือนต้องตามทุกเดือน
อืม
ไม่เคยจ่ายตรงเลย
อืมอืม
นั่นเขาออกไปแล้วนะฮะ
อืม
ผมว่าผมเลยอยากจะฝากพี่ๆเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเรา
อืม
นะครับไม่อยากให้มันเงียบ แล้วก็ไม่อยากให้เขาใช้ช่องโหว่แบบนี้ มาทำร้ายพนักงานตัวน้อยๆหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังอยู่ในองค์กรณตอนนี้
อืม
แล้วจะใช้ช่องโหว่แบบนี้ก็อยากได้ไปฟ้องเอา
อืม
ฟ้องเสร็จแล้วขอไกล่เกลี่ย
อืม
ไม่ต้องจ่ายเต็มอยู่แล้วนี่
อืมแล้ว
ผมว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ
ในส่วนของคดีความได้ปรึกษาทนายไหมครับว่าวันนี้เราสามารถแจ้งดำเนินคดีอะไรเขาได้บ้าง
คือวันนี้ครับก็ลักษณะก็คงเป็นแจ้ง เรื่องราวไว้เป็นการลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็หลังจากนี้ครับก็จะเอาเอกสารตัวนี้ครับแนบในเรื่องของคำร้องต่อศาล
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะฟ้องร้องในส่วนของศาลแรงงานต่อไปเพราะว่าเคสของเราเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่แพ่งอะเนาะเราทำงานให้
อืม ค่ะ
อืม
เราตั้งใจทำงานให้ครับ
ตรงนี้อยากยืนการยังไงบ้างกับการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะพี่พีว่าแบบว่าเราจะไม่มีการใช้ให้เขามาใช้ช่องโหว่ตรงนี้เราต้องได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่ายังไง
คือถ้าถามผมนะครับผมว่ามัน3
อืม
ปีผ่านไป เงินก้อนนี้ผมไปฝากแบงก์
อืม
ผมได้ดอกเบี้ย
อืม
ต่อให้ผมไม่ลงทุนอะไรเลยก็ตาม ผมจะได้ดอกเบี้ยจากแบงก์แต่เนี่ย ผมฝากเขาไว้ ถ้าเราคิดแบบฝาก
ค่ะ
เขามาขอลดผมอีก 20% เหมือนผมลงทุนเลย
เออ
แต่ผมไม่ได้ลงทุน แต่ผมลงแรงไปแล้ว
อืม อืม
ผมลงทั้งแรง ผมลงทั้งใจ ผมมองว่ามันไม่สมควรครับ
อืม
อืม
ไม่งั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ได้อ่านข่าวนี้คุณคิดเห็นไง คุณแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยเป็นกระบอกเสียงได้เลย
อืม
เพราะมันไม่สมควร
อืม
ยังมีพี่น้องที่ต้องอยู่ในองค์กรนี้
ค่ะ
และเขายังต้องรอต่อไปว่า เฮ้ยแจ็คคิว
อืม
ฝากพี่ๆด้วยนะเว้ย
อืม
จะดูเคสเราเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ผมไม่อยากให้เขาใช้ช่องโหว่ของกฎหมาย แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเกิดพี่ไปที่ศาลแรงงาน พี่จะเห็นคดีของบริษัทนี้เพียบเลยครับ
อืมจริงๆแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เขาเองก็มีการเอาดีเจใหม่ๆอะไรเข้าไป
อืม
ทำงานหรืออะไรเงี้ยรับคนใหม่มีเพื่อนๆโทรมาถามหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆ
คือดีเจที่เขากำลังเรียกเข้าไปใหม่นะครับ ก็มีทั้งสื่อด้วย
อืม
นะครับ ก็รู้จักเราก็มีติดตามมีโทรมาคุย
อืม
ผมก็เลยบอกเขาว่าลองดูก็ได้ แต่ผมเล่าความจริง สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปคุยกับฝั่งนั้นว่าพวกผมสร้างปัญหาให้กับคลื่น
อืม
ซึ่งผมก็บอกเลยตรงนี้ว่าผมมีหลักฐานว่าเขาพูดจริงๆ
แล้วก็เราไม่ได้เป็นคนโทรหาบรรดาดีเจก่อน
ใช่
คือเขาเห็นจากที่
เป็นข่าว
เป็นข่าวและเขาก็ได้ฟังจากเพื่อนๆเราอ่ะคือนึกออกไหมเราก็คนในวงการเหมือนกันนะมีพี่บางคนที่แบบโอ้โหเป็นพิธีกรดังมากก็ถูกทาบทามเหมือนกันปรากฏว่าไปเจอเพื่อนผมอีกคนนึงเป็นนักแสดงเหมือนกัน
อืม อืม
มันก็เลย mention ถึงผมว่าอ๋อคืนนี้เหรอไอ้แจ็คมันเคยจัดอยู่นู่นนี่นั่นโน่นก็เล่าให้ฟังเขาก็เลยไม่มาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากข้อเท็จจริง
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราต้องการทำร้ายใคร
ฮะ
แล้วเราก็ไม่เคยโทรไปบอกใครว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นโน่นนะจนมาถึงวันนี้อย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวเราถูกเอาเปรียบเยอะ
อืม
แล้วเขาก็เพิกเฉยอ่ะกับสิ่งที่เขาทำอ่ะเราก็เลยจะต้องมาบอกทุกคนให้ชัดเจนว่าแบบเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันน่ะคือกฎหมายก็ส่วนหนึ่งแต่ผมว่า
อืม อืม
ความเห็นของสังคม
ใช่
ของคนที่เข้าใจในความเป็นคนทำงานแล้วก็ต่อสู้กับสถานการณ์ที่มัน นะสภาพเศรษฐกิจสังคมเนาะ
โอ้
อืม
ทุกคนก็แบกรับภาระหมด
ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่สำคัญก็คือสิ่งใดที่เราเคยคุยกัน
อืม
สัจจะสัญญาเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อืม
แล้วควรให้กับคนที่ให้ใจเราแล้ว
อืม
ควรจะทำให้เราดูแลเราได้ดีเต็มที่เหมือนเดิม
อืม
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามีแฟนๆของวิทยุนะครับ Breakfast Show ถามมาผ่านทาง
ค่ะ
Instagram หรือว่าทางโซเชียลต่างๆของเราสองคนค่อนข้างเยอะ บางคนเราก็ตอบบางคนเราก็ไม่ตอบนะครับเขาจะได้รู้ว่าทำไมเราสองคนถึงไม่ไปจัดรายการ
อืม
แม้กระทั่งสปอนเซอร์ต่างๆนะครับที่ซื้อช่วงเราขอบพระคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดเป็น10ปีนะครับเขาจะได้เข้าใจว่าทำไมเราสองคนถึงไม่ไปจัด
อืม
แล้วถ้าเกิดคำถามที่เขาบอกว่าเราสองคนทะเลาะกับคลื่นหรือสร้างปัญหากับคลื่นผมว่าการที่เขาติดเงินเราเป็น10เดือนเนี่ย ค่อนข้างเป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าเราเคยสร้างปัญหาให้กับคลื่นหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าเกิดเราสร้างปัญหาจริงเขาคงเราเอาเราออกไปตั้งแต่เดือนแรกๆแล้วคงไม
อืม่
ติดเงินเราถึงเป็น10เดือนหรือเราคงไม่ยอมให้เขาติดเป็น10เดือน
เออ
10 เดือนนี่คือ3 ปีนะ
โอ้ 3 ปีนะตั้งแต่
10 เดือนนี่คือ 3 ปีตั้งแต่ปี 63นะ
ปี63 อะพี่
ตั้งแต่ปี 63นะ
เออแล้วตอนนี้คือพี่ได้คุยกับเขาล่าสุดเมื่อไหร่ที่แบบคุยตรงกับทางผู้บริหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุยตรงก็คือวันที่เขาให้เราออกนั่นแหละ
ฮะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่ได้ให้เราเข้าออฟฟิศ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้จะคุยยังไงเนาะ
อืม
ก็ใช้วิธีการทางแต่งตั้งทนายแล้วก็ให้ทนายยื่นหนังสือไปซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าข้างในได้รับหรือไม่ได้รับแต่เข้าใจว่าได้รับแล้วเพราะว่าจากคนในเนี่ยพูดออกมาว่า
ได้รับแล้ว
อืม
เขาเห็นจดหมายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่ทำไมไม่โทรหาทนายเรา
ใช่เขามีแบบว่าให้ทีมงานจะติดต่อเรา
อืม
แต่เราก็บอกว่าเฮ้ยจะคุยเรื่องอะไรก็บอกสิ
อืม
ไม่งั้นก็ติดต่อผ่านทนายเลยถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของคดีความทำไมเรามีตัวแทนแล้วเนาะแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ติดต่อ
อืม อืม อื
เพราะว่าเขาก็คงคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวก็เงียบ
อืม
เงียบแล้วก็ไปไกล่เกลี่ยในศาล
อืม
แล้วก็ลด 20% หรือลด 50% แบบเดิมๆ
อืม อ่า
<laughs> ที่เขาเคยทำกับคนอื่น
ที่เขาทำ
อยากบอกอะไรกับคนที่ติดตามแฟนๆรายการเรา10 ปีไหมคะที่หายหน้าหายตาไปแล้ววันนี้เราเก็บเงียบมานานแล้วเราออกมาพูด
คือแฟนๆรายการก็ส่วนหนึ่งนะครับผมฝากไปถึงผู้ประกอบการทั้งหลายถ้าเกิดใครยังเล็งเห็นถึงความสามารถเราสองคนรักในการจัดรายการจริงๆนะครับก็เลือกเราไปจัดได้
อืม
และเราก็เชื่อว่าเราก็มีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีลูกค้าที่เชื่อมั่นในตัวเราอีกส่วนหนึ่ง
อืม
เพื่อที่ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังชอบในการฟังเรา
อืม
จะได้ติดตามเราต่อไปอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งครับ
แล้วก็ ของผมมาฝากถึงคนฟังนะครับหลายๆคนที่ผมยังไม่ได้ตอบไปในช่องทางส่วนตัวของผมครับ ทุกคนก็ถามจนหลังๆทุกคนรู้แล้วว่าไม่จัดทุกคนถึงขนาดแบบ ถ้าย้ายไปที่ไหน
โอ้
อืม
บอกด้วยนะจะตามไปฟังอะไรอย่างเงี้ยครับคือขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามฟังกันมา ถึงแม้เราจะรู้ว่าสื่อวิทยุเองก็อาจจะดูถูกด้อยค่าลงไปเยอะในยุคปัจจุบันที่มีการแข่งขันสูงกับสื่ออื่นๆนะครับ แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะบอกว่า เรารู้สึกถึงความปรารถนาดีที่เรามีต่อกันโดยที่มันไม่ได้ มีเงื่อนไขใดๆเข้ามาก็คือตื่นเช้ามาเปิดวิทยุฟังแล้วก็เจอกันแล้วก็
ใช่ เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะ
เปิดทุกวันเปิดทุกวันจนวันที่มันหายไปทุกคนก็เริ่มแบบโอ้คิดถึงจังนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยเราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนี้แล้วก็มันเป็นแรงผลักดันส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่างั้นเราก็ออกมาสู้สิเพื่อให้ทุกคนได้รู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนก็ได้ชัดเจนว่าอ๋อแจ็คคิวหายไปเพราะแบบนี้นี่เองนะเฮ้ยเห็นใจพวกมันว่ะงั้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราค่อยเจอกันใหม่นะอะไรแบบนี้ครับก็
อืม อืม ฮะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามฟังเราเป็น10 ปีแล้วก็ให้ความรักทั้งวนไปเวียนมาหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับก็
อืมอืม
ครับ
ขอบคุณคนฟังทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับ
ใช่ครับท้ายที่สุดขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะครับที่วันนี้เราเชื่อว่าวันนี้พี่ๆมีงานหลายที่แต่ก็ยังสละเวลามาเพื่อมาช่วยทำข่าวให้กับเราเราก็หวังว่าพี่ๆจะเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเราเพื่อที่จะได้แบบเราไม่ถูกเอาเปรียบแล้วก็คนในองค์กรทั้งหมดจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบนะครับ
และเรื่องของคนที่ออกจากองค์กรไปแล้วและยังค้างอยู่ในศาล
เออ ใช่
จะไม่ถูกช่องโหว่นี้เอาเปรียบ
เออถามอีกเรื่องหนึ่งว่า พี่พวกพี่ถ้าสมมติหลังจากเนี้ยข่าวนี้ออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีผู้เสียหายเพิ่ม
เออ
ถ้าเขาแบบขอให้เราเป็นตัวกลางแบบในการรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดแล้วแบบทำให้คดีมันแบบ ดูหนักแน่นขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพร้อมจะช่วยตรงนี้ไหมคะ
ไปต่อ
ถ้าเราเป็นตัวกลางเราคงต้องปรึกษาทนายนะครับเพราะว่า
พร้อม
เพราะว่า <laughs> เพราะว่า
ทนายบอกว่าพร้อม
พร้อม
มันน่าจะมีจำนวนเยอะมากๆ
พร้อม
เออ
และรวมถึงคนที่อยู่ข้างในด้วย
เพราะว่า เออ
เออ
ที่ก็จะเอายังไงกันดีอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วก็จริงๆจริงๆก็คุยกันตลอดนะครับกับผู้เสียหายที่คดียังค้างอยู่ในศาลทุกคนนะครับ
อืม
ทุกคนก็ถูกทำเหมือนกันหมดเพิกเฉยเอ่ย
ใช่
เลื่อนวันจ่ายบางคนฟ้องเสร็จแล้วเรื่องกรมแรงงานสั่งบังคับแล้ว
อืม
บริษัทก็ขอติดต่อเจรจานู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็ผิดสัญญากันอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันตามแล้วมันเหนื่อยอะพี่ ตามแล้วยังต้องมาขอผ่อนอีกลดแล้วยังต้องมาผ่อนอีกมันเหนื่อยใจอ่ะ
ยินดีแต่ยินดีคือทุกคือถ้าเรารู้สึกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันก็มารวมตัวกัน
มา
แล้วเราก็ไปต่อกัน
โอ
ครับ
ครับ
เคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่มันตลกจริงๆนะผมสร้างบ้านอยู่เนาะทักไปหาวัสดุซื้อขายบ้านคุยเรื่องซื้อของอยู่ดีพนักงานเขาบอกว่าขอโทษนะไม่รู้ว่าจะเป็นการแบบเสียมารยาทหรือเปล่าพอดีเป็นแฟนคลับเบรคฟาสต์โชว์ทำไมแบบไม่มาจัดรายการอย่างเงี้ยแม่งเยอะมากพี่แบบเต็มอินสตาแกรมเลย
ทำไม
พี่ไปจัดวันสุดท้ายเมื่อไหร่นานยัง
ของผมคือ11กรกฎาคมครับ
เดือน
กรกฎาคมปีนี้
อืม
วันสุดท้าย
นั่นคือวันสุดท้าย ก่อนวันสุดท้ายยังให้ผมไปแทนคนอื่นอยู่เลย
อ่า
ของผมสิ้นเดือนมิถุนาครับ
อ๋อก็ปีนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่แจ๊ค
ปีนี้เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เพิ่งเกิดขึ้น
ไม่ฮะโทรมาบอกแล้วก็โทรบอกแล้วก็หลังจากนั้นก็โทรสั่งทุกคนในออฟฟิศว่าห้ามผมเข้าไปเพราะทุกคนในออฟฟิศบอกผมว่าอย่าเข้ามานะ
โทรมาบอกเฉยๆครับ ใช่
เออ